ไม่เป็นรูเลยเนี่ย
ใส่แม่งดิ
ออโต้จานดิทะลุเลยเนี่ย พวกขาดว่ะ
SR-25 ครับ ระยะประมาณกี่เมตรนะพี่
15 เมตร
15ได้ไง
โอ้โห โอ้ทะลุ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวไปดูผลใกล้ๆ
ผมว่าเป็น20ได้มั้งเนี่ย กล้องยังไม่เห็นเลยเนี่ย ต้องไปถ่ายใกล้ๆอย่างเดียว
ไม่เหลือ
พุ่นเลยนั่นน่ะ
<laughs> ไอหมามอง
เดี๋ยวลองไปดูก่อน
ลอง
อย่าเพิ่งยิงนะ
<laughs> อย่าเพิ่งอีก คุณ
โอ้โหเป็นรูเลยครับ
จานคุณนะ ฝั่งเลยก็ได้นั่นน่ะ
แผ่นฝ้าไม่เข้านะครับ <laughs> แค่เป็นรอยครับ <laughs> จานพุนเลย
คุณแม่จานคุณเลย
พุนเลย วันนี้เราทดสอบกันด้วยลูกอะไรนะ บีบี อะไรไม่รู้ ลองใหม่ดิปุ๊ก
อันไหนไหน
ยิงไปเถอะ
ลองไอ้ถ้วยข้างล่างนี้ดีกว่าเจอออโต้เข้าไป บรรจุกระสุนก่อน
อันนี้ใส่เป็นออโต้นะครับ จานจะพุนไหม
<laughs> ไม่เห็นนะเดี๋ยวปุ๊กอย่าเพิ่งนะ ห้ามยิงนี่นะ อย่านะ อุ้ยน้ำ เอาได้ปุ๊ก
โอ้โหมาให้ยิงกันมันจะถ่ายใกล้ๆจานนู่นนะ
ได้ จานไหน
จานนอก
นั่นแหละ
ปิดท้ายดีนะ
พอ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 ละ